สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเชฟตุน a f m จเจริญนะครับในรายการเปิดครัว AFM เติมเต็มความอร่อยครับเรากลับมาพบกันด้วยเมนูที่ดีมากเลยครับรับรองว่าทุกท่านจะต้องถูกใจแน่และทำง่ายท่านจะทำกินก็อร่อยทำขายก็รายได้ดีนะครับอันนี้ช่วงนี้นะ่ยมันเป็นช่วงที่มีปัญหาคือเรื่องของเกี่ยวกับเศรษฐกิจครับเครียดกันมากเลยเอา้าวไอ้ของใช้ก็แพงแล้ของกินก็ยังแพงอีก ไม่รู้จะว่ายังไงกันเลยนะครับเราจะต้องประหยัดกันครับแต่คนครอบครัวที่มีแม่ยายเจ็ดพอ่อตาแปดเมียสี่ลูกอีกหกเนี่ยโอ้โหจะอยู่กันยังไงชีวิตหมูก็แพงไก่ก็แพงถ้าจะเอามาทำอาหารเนี่ยมันจะลำบากพอดีไปเจอไส้กรอกไก่ AFM ครับมันมีหลายชนิดเลยนะครับไส้กรอก AFM เนี่ยที่จำหน่ายในแมคโครก็ได้ในท้องตลาดก็มีครับมีหลากหลายชนิดแล้วก็หลากหลายแบบ โดยเฉพาะบางอย่างเนี่ยก็เป็นแบบที่ไม่มีชีสและบางอย่างก็มีชีสนะะแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทําอะไรนะฮะถ้าจะไปกินบอบเปลากินอะไรก็มีชีสก็ดีแต่ถ้าหากว่าไม่มีจริงๆเนี่ยเราก็บางอย่างมันไม่ควรจะมีชีสผสมอย่างคราวที่แล้วที่ผมได้ทําไปก็คือไข่เจียวใช่ไหมฮะไข่เจียวไข่เจียวลอยฟ้าครับซึ่งอันนั้นเป็นไข่เจียวแล้วมีไส้กรอกอยู่ข้างบนไข่อย่างนั้นมันไม่ควรจะต้องเป็นมีชีส ก็เหมาะกับไส้กรอกที่ไม่มีชีสแต่คราวนี้วันนี้ผมกําลงจะทําข้าวผัดกระเทียมครับข้าวผัดกระเทียมไส้กรอก AF ฟองนะฮะนี่ครับผมก็เลยได้ใช้อันนี้ไส้กรอกเนื้อหมูนี่ครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะครับจัมโบ้ไส้กรอกหมูอร่อยนะผมชอบพีพอกครับไส้กรอกพีพอกจัมโบ้หมูอร่อยอร่อยง่ายแค่ทอดเขาบอกอย่างนั้นแล้วผสมชีส อันนี้ควรมีชีสมนจะได้ร่อทานกันแล้วมันให้เสเด็จสดาไปเลยนะครับตอนที่ผมไปซื้อที่ตลาดสดนะฮะผมถามว่าท่าไรเขาบอกร้อยหนึ่งผมบอกเฮ้ยแพงไปจังเลยร้อยหนึ่งขอตัดแบ่งสักสองสามทอนออกมาสัก20ได้ไหมเขาบอกไม่ได้ต้องขายเป็นแพ็คตับเนี่แนะครับท่านผู้ชมดูเข้เขาเขาเล่าให้ฟังเห็นไหมเนี่ยโอ้ยเป็น 10- 20ท่อนเลยทีเดียวนะฮะกินจนอิ่มเลยอ่ะก็ร้อยหนึ่งเนี่ยเราซื้อข้าวกินนะฮะก็ จานลาลนึงก็ตกประมาณ40่บาท50บาทแล้วนะครับแล้วก็พอเวลาเรากิน2องจานก,ก็ร้อยบาทแล้วก็อบอกว่าถ้าซื้อไส้กรอกมาทำอาหารเนี่ย<อ>หมูไม่ได้เลยเนี่ยหมูขนาดนี้นะร้อยนึ่ไม่ได้ไม่รูกี่ขนะีดนี่นะครับอย่างนี้ต้องอย่างนี้ไส้กรอกที่ผมเลือกวันนี้คือไส้กรอกหมูพีพอกจัมโบ้บัวอร่อยครับเดผสมชีสแล้วก็ทอดด้วยเหมาะสำะหรับทอดหมูยกนิ้วครับท่านผู้ชมนั่นเป็นหลักของเราในวันนี้เลย ซึ่งผมได้ทํามาแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็หันมาเชื่องไหมครับนี่สองทอนโอโหผสมมันอร่อยยิ่งกว่ากินเนื้อสัตว์อีกนะฮะโดยกินไส้กรอกนะฮะมันให้ความรู้สึกเป็นสากลฝรั่งฝรั่งนะฮะเนี่ยสองทอนได้ตั้งแค่นี้เนะนี่ยคราวนี้อีกอย่างที่เราต้องมีก็คือข้าวครับพอดีผมโชคดีที่ว่าผมลืมที่จะเอาแช่ตู้เย็นไว้แต่บังเอิญผมทำหม้อน,นี่เรียกว่าราขึ้นครับ รีวยกว่าข้าวบูดข้าวบูดในหม้อขุงข้าวเนี่ยมันขึ้นตลอดแล้วมันบูดตลอดเลยเพราะฉะนั้นผมทําเสร็จปั๊บนะผมก็ขัดให้สะอาดเลยนะขุงข้าวเสร็จปับ๊บผมต้องเอาข้าวเนี่ยไปใส่ตู้เย็นเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบูดถ้าอยู่ในหม้อนนะเพราะว่ามันทําหม้อบูดไว้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับบังเอิญเลยโชคดีที่เรากําลังจะทําข้าวผัดกระเทียมต้องใช้ข้าวที่อยู่ในตู้เย็นสักคืนหนึ่งจะดีมากอันนี้ครับนี่ก็คือกระเทียมจีนครับ เป็นเม็ดใหญ่เลยเอามาฝานบางๆเดี๋ยวเราจะรู้ว่าเอามาทำยังไงนะครับและอันนี้ก็เป็นกระเทียมไทยทำไมของไทยมันจุ๋มจิ๋มมันเล็กกว่าจีนก็ไม่รู้กระเทียมเนี่ยแหละครับแต่เผ็ดร้อนครับคุยได้คุยได้ว่ากระเทียมไทยเผ็ดร้อนแล้วก็ที่จะต้องมีก็คือต้นหอมเหน็นไหมหั่นแค่นี้พอผมไม่ใส่มากครับแล้วก็ผักชีไวโ้โรยข้างบนที่เขาเรียกว่าผักชีโรยหน้านะครับมันจะเป็นการเพิ่มความ สวยแต่จริงๆนะกินผักชีก็หอมอร่อยเหมือนกันและที่สําคัญที่ลืมไม่ได้นะครับก็คือเนอยครับวันนี้จะต้องมีเนยผมชามเล็กหน่อยวันนี้ทํานกินคนเดียวก็เป็นเนยที่เราต้องเลือกชนิดของเนยด้วยว่าเป็นเนยชั้นดีเนยที่แพงและอร่อยช่างบนเถอะแหมกระเพาะท้องเรานานๆที่จะได้กินอาหารทําอาหารกินสักทีหนึ่งเลือกที่มันอร่อยไม่ดีกว่าหรอใชื่อมากเพื่อตัวเราอะ่ะใช่ไหมฮะ เพราะนั้นเราดีจากของที่ดีแล้วและอย่างหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันรำข้าวครับผมก็มีซื้อน้ำมันรำข้าวมาเพราะว่าไม่ใช้น้ำมันถั่วเหลืองไม่ใช้น้ำมันปาล์มผมใช้น้ำมันรำข้าวนะครับอเอาละทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการที่เราจะทํากันแล้วว่าต้องมีอะไรบ้างขั้นแรกเลยนะครับวันนี้เราจะทําเมนูข้าวผัดกระเทียมไส้กรอกหมูพีพอกค,ครับเรื่องแรกเลยนะครับเราก็ กระทะอยู่นี่ใช่ไหมจ,จุดจุดจุดกระทะก่อนจุดกะทะก่อนนะแฮแะอให้อ่อนๆหน่อยนะเพราะว่าเรากำลังจะเจียวกระเทียมมันสะก่อนนะครับให้กระทะร้อนสักนิดนึงเพื่อกับไปน้ำมันลำข้าวลงไปผมว่าสักขนาดนีพอเนาะเอาไม่เจียวเยอะมากนะของแพงเดี๋ยวนี้ เหลืองมันจะทิ้งแล้วก็นี่คือกระเทียมกระเทียมจีนหั่นบางๆชิ้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็นี่ครับใส่ลงไปไฟอ่อนๆนะฮะใส่ลงไปให้หมดเลยประมาณ4-5หกรีบแหมเสียงดังแล้วก็หอมนะ่ากินเลยครับท่านผู้ชมนี่มาดูสิครับมาดูใกล้ๆอโอ้โห เลยนะครับกระเทียมจีนเราก็จะรอให้มันเหลืองพอสมควรแต่เราต้องรีบเอาขึ้นนะครับถ้าเหลืองมากเกินไปเดี๋ยวมันประสุข,ข้างนอกอีกแล้วมันจะกลายเป็นเกลียมไไม่อร่อยอันนี้เด่น yeah, ะครับอันนี้แหละครับมันได้ที่แล้วเราก็เอาออกมาเอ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 าอย่าให้มันประสุข,ข้างนอกแหน,นะมันมันก็จะหลดุดนี่ครับเทศตักเอาเลยหมดเรื่องหมดลาวไปช้อนกันขึ้นมาช้อนขึ้นมาแห่แหน่ เอาเลยนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็มันสุกแล้วใช้ได้ใช้ได้หอมเชียวกลิ่นนี่ก็ามาไว้พักไว้ก่อนเอามาพักไว้ก่อนจากนั้นนะครับเราก็เอากระทะมาใหม่เพื่อเตรียมที่จะผัดข้าวครับแล้วก็ใส่กระเทียมกระเทียมไทยใส่กระเทียมไทยลงไปเป่งๆนีน่นนนใส่ถุงมือซะหน่อยให้มันถูกหลักสุขอนามัยบางท่านอาจจะสงสัยทำไมผมไม่ใส่แมส พูดไปทําไปน้ําลายอาจจะลงได้แต่อันนี้ผมกินคนเดียวไม่เป็นไรผมทานคนเดียวนะครับมันก็น้ําลายเราเองนะหวังว่าคงไม่มีกระเด็นหรอกเพราะผมจะพยายามพูดปากหอหอปากม้วนๆน,น,นี่ครับคั่วนิดหนึ่งแหนคั่วให้มันได้ที่สักพักแหนแล้วก็ใส่เดยครับเดนยใส่ลงไปสักช้อนโต๊ะหนึ่งก็พอเนอะเอาะอ่าลองดูก็พอไหมเดี๋ยวเราจะเอาข้าวลงแนละ้ว พอกระเทียมมันเริ่มสุกเนี่ยเราคั่วคั่วกระเทียมนะฮะจริงๆมันจะต้องน่าจะสุกกว่านี้สักหน่อยออคั่วไปแต่เวลาทำขายต่อหน้าลูกค้าอะไรเงี้ยนะครับต้องส,มสวมแมสแล้วก็ใส่ถุงมือทุกครั้งนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะดูเราละเอียดเชียวคั่วต่อคั่วให้มันเหลืองสักหน่อยออไฟไม่ต้องแรงไฟอ่อนๆอ,อ,อย่างเงี้ยกำลังดี ในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องสุขภาพของเราเองด้วยนะฮะสุขภาพของเราเนี่ยสำคัญตอนนี้ผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแต่กระเทียมเนี่ยก็จะช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดในหัวใจเอาล้ครับจะเห็นว่ากระเทียมเริ่มสุกแล้วใช่ไหมครับเรายังไม่หมดขั้นตอนแค่นี้นะครับเราก็จะเอาข้าวลงใส่เลยคราวนี้ข้าวเย็นนะครับออกมาจากตู้เย็นแล้วมันก็จะ ค่อนข้างจะดีแต่ถ้าหากว่าชอบกินแบบแบบว่าไม่แข็งมากเป็นข้าวนุ่มๆเราก็ไม่ต้องเข้าตวเย็นนะแต่นี่ผมเมื่อเอินผมโชคดีที่ผมเข้าไว้โดยบังเองิญนี่ผมก็เลยใส่ไป,ไปคลุกครับท่านผู้ชมคลุกให้ทั่วก่อนนะฮะอาจจะไม่เรียบร้อยนะครับคู้ชายเห็นไหมฮะแต่จะเห็นว่าข้าวเนี่ยมันจะร่วนดีแล้วก็ค่อนข้างจะแข็งนิดหน่อยอืมเยี่ยมเยี่ยม แล้วเราทีนี้เราก็ใส่นี่เลยครับกระเทียมแบ่งหน่อยแบ่งหน่อยเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไว้สําหรับแบ่งออกมาสำหรับโรยหน้านะกระเทียมที่เราเจียวไว้เสร็จแล้วเราก็ใส่นี่ครับงผน้ำปรุงรสสักสองช้อนโต๊ก็ดีนะสักสองช้อนโต๊แล้วแต่ชอบเค็มชอบไม่เค็มแล้วก็ใส่พริกไทยหน่อย พริกไทยนี่ก็ถ้าเราตำเองได้ก็ยิ่งดีเอามาบดเองเนี่ยนะครับมันจะฉุนมันจะหอมนะฮะผัดต่อไปแล้วก็เอาของสำคัญของเราพระเอกครับคือไส้กรอกจัมโบ้นะหมูอร่อยตราพีพรใส่ลงไปนะฮะแทนหมูไปซื้อเลยหมูมันทพงนะกินหมูเ็แพงแพงม่อร่อยเห็นไหมเราเห็นวอามันแค่นี้ผมก็เลยใส่แค่สองทอดเท่านั้นครับท่านะผู้ชม สองทอนแล้วมันยังอยู่อีกโอ้โหไม่ใช่น้อยเลย <ไป S 1> ท่านผู้ชมครับร้อยหนึ่งเนี่ยยังอยู่อย่างนี้ท่านผู้ชมดูนี่เลยครับเดี๋ยวนครับร้อยหนึ่งนะยังอยู่อย่างนี้ใช้แค่สองทอดเองเนี่ยเต็มละขนาดนี้เลยทีเดียว,วยน่ากินจังเลยน่ากินจังเลยแล้วทีนี้เราก็ใส่นี่ครับต้นหอมลงไปเน่ยนต้นหอมลงไปเท่าที่ที่เราควรควรใส่ขนาดไหนอ่ะถามแค่นี้อ่า นี่ครับนะฮะดูหน้ากินมันจะเป็นทําให้มันมีสีสันขึ้นนะดูแล้วมันเป็นกลายเป็นข้าวผัดขึ้นแล้วใช่ไหมครับแบบที่แมค้าเข้าผัดขายเราแหมถ้า,ถ,าถ้าอยากจะให้มันมันขึ้นเราก็ใส่เนยไปแต่ผมไม่ชอบผมว่ามันจะแย่นะครับหรือบางคนก็ชิมนะแต่ผมไม่ค่อยชอบชิมหรอกแล้วจริงๆอันเนี่ยเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องไส้กรอกหมูมันจะสุกหรือย,อยังอะไรก็สุกมาจากโรงงานแล้วอันนี้น,น,นะครับ น้ำยาใหญ่จะต้องป้องกันระวังไม่ให้กระเด็นลงมาถึงจะกินเองก็เถอะเราก็อยากจะไม่อยากเป็นอย่างนี้นี่ฮะแล้วมันมีชีสอยู่ในเนี่ยในไข่กรอบมันก็ทําให้ชีสละลายออกมาหอมฟุ้งเข้าไปอีกเลยตอนเนี้ผมโอ้ยจะขาดใจแล้วอยากจะกินมันร้อนๆในกระทะนี้ซะเลยแล้วก็ใส่นี่ครับตามด้วยที่เราเก็บเอาไว้เหลือเดืกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวกระเทียมจีนนี่ฮะผัดซะหน่อย กระจายให้มันทั่วๆออไปหน่อยนะฮะนี่ืมนะฮะอย่าไปใส่น้ำเข้านะครับเดี๋ยวมันจะแฉะเนี่ยมันข้าวมันไม่แฉเพราะอะไรเพราะเราเราเก็บค้างคืนไว้เข้าตู้เย็นไงใช่ไหมเนี่ยอันนี้แกนี้หอมครูหอมมากเลยถ้าจะบีบมะนาวซะก็ไปบีบข้างนอกก็ยังดีนะครับเดี๋ยเสร็จละครบแล้วเห็นไหมฮะโอ้โหแค่นี้เองง่ายๆเนี่ยจานนี้นะผมว่าลงทุนนะ ข้าวขนาดนี้ผมว่า10บาทไม่ถึงนะถ้าเราซื้อแล้วตัวหูเองก็ประมาณ5บาทแล้วไส้กรอก2ชิ้น2ท่อนนะ้จาจกเป็น10เลยเอามาแค่นี้ถ้าทั้งนั้นร้อยหนึ่งอันนี้ก็จะประมาณาไม่ถึง10บาทมั้งผมว่าเนาะแล้วก็เนี่ยไอ้พวกไอซ้ซอสปรุงรสอะไรไม่กี่หยดน้ำมันพืชก็นิดหนึ่งไว้สำหรับทำตอนแรกตัวเนยอาจจะต้องเยอะหน่อยเพราะว่า เราต้องการความหอมเป็นพิเศษถ้าเนยดีเนะี่ยมันก็จะหอมเป็นพิเศษเลยท่านผู้ชมนี่แหละครับเอาลครับตอนนี้ก็ดับไฟได้แล้วเพื่อให้เขา,เาให้เขาหอมในตัวเองดับปุ๊บนี่อันนี้มันให้มันสุกอีกนิดหน่อยเพราะกระเทียมจะไหมแต่ว่ากระเทียมไหมก็ยิ่งอร่อยมันเกลมเกลียมเนี่ยนมท่านผู้ชมครับข้าวยี่ร่วนใช่ไหมแล้วก็ยิ่งปิดไฟแล้วเนี่ย เนยที่มันละลายแล้วชีสที่มันออกมาก็จะทําให้ชุ่มฉ่าชุ่มฉ่าไม่แฉะเกินไปอ่าทีนี้เราก็มาตักใส่จานได้เลยครับนี่ผมทํากะทานคนเดียวเนี่ยเห็นไหมครับนี่ตักใส่จานหอมมากเลยท่านผู้ชมโอ้ยที่สีคํมไ่หน่อยเนี่ยก็เพราะว่าเราใส่ซอสปรุงรสไงถ้าไม่อยากให้คําก็ใส่น้ําปลาหรือเกลือก็ได้แต่ผมไม่ชอบจริงๆนะกระทะแบบนี้เขาจะต้องใช้สไายไม้นะ แต่ผมไม่ถนัดดูสิครับท่านผู้ชมสองท่อนแนอออออออค่นะอุ้ยหอมเซกรอกหอมเซกรอกพีพอกนะฮะเซกรอกซึ่งเป็นเจ้าเดียวกับ AFM ครับแต่ว่า AFM นะ่ะเป็นไก่โรงงานไก่พิฮารานแต่สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมไม่จำเป็นจะต้องกินไก่ก็ชอบกินหมูข้าวผัดที่ผมก็ชอบเป็นข้าวผัดหมูมากกว่า เป็นไงบ้างครับนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวตอนนี้อย่าลืมสําคัญก็คือผักชีโรยหนะน้าชนิดนี้ฮะผมก็ไม่จะได้โรยมากแค่นี้ประมาณนี้มันดูน่าทานแล้วเวลาไปเสิร์ฟเลยนะแขกมาบ้านเนี่ยเราทําเองนะแล้วบอกเป็นเมนูที่คุณจะหาทานที่ไหนไม่ได้ไม่มีใครก็เอาไส้กรอกมาทาส่วนมากก็จะเป็นหมูเหมอมาอายุขนาดนี้แล้วนะเรา,เราดูแลสุขภาพเราดีกว่าอย่ารับประทานพวกหมูเนื้ออะไรมันย่อยยาก ไส้กรอกทั้งโปรตีนแล้วก็ย่อยขายด้วยนี่แหละครับถ้าี่สนใจนะครับอยากจะดูเมนูที่ประหยัดแล้วก็สามารถจะทําขายก็มีรายได้ดีมีเหลือกําไรนะฮะก็คือไส้กรอก AFM และไส้กรอกหมูพีพอกเมนูนี้คือเมนูที่ชื่อว่าข้าวผัดกระเทียมไส้กรอกพีพอกครับวันนี้ก็ขอฝากเอาไว้นะครับถ้าท่านสนใจที่จะซื้อไส้กรอกพีพอกหรือว่า ใ่กรอกเอฟเก็ไปได้ที่ตลาดสดหรือว่าที่แมคโครสำหรับผมแคขอไปทานอร่อยอร่อยหน่อยรับรองจามแค่นี้ไม่พอหรอกคคิิปปปปสสไไไกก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 กรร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 ออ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 บบ่่่่่ยยยยยนนนนนนนุุุมมมมมมเเเเเีี้วพพพลลลลาาาาาืืหูทะะะดดดภภัััััณใจจจ